NokAng Fighter แบมการสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กับผม NokAng Fighter อีกแล้วหายไปหลายวันเพราะว่าเกมใหม่ Shadow World World Beyond มานะฮ่าฮ่าติดเกม วันนี้นะครับเราจะมาทำการระเบิด deck ดราก้อนสวายสายมังกรเทพใช่ไหม เฮ้ยมังกรปีศาจหรือมันคืออะไร เอาเป็นว่าเป็นดราก้อนสวายที่ไม่ใช่สายเปิด 5 คอแล้วกันนะฮะโอเคไปรีบเป็นไงก็ไปดูกันเลยเห็นไหมลืมอธิบายเลย ซึ่ง จุดเด่นของ deck ดราก้อนสวายของเราเนี่ยจะอยู่ที่การที่เราจะเริ่มต้นด้วยเลือด 20 หน่วย ซึ่งถือว่าเยอะกว่า flag อื่นถึง 10 หน่วย ก็เลยทีเดียวแต่แรกกับว่าเราจะต้องใช้มีมือได้แค่ 4 ใบกับ gauge 2 gauge อะเนาะแล้วก็เราสามารถใช้ได้แค่ monster หรือว่า dragon ครับในคุณลักษณะเท่านั้นนะครับต้องเป็น monster เท่านั้นด้วยนะคือใช้เวทมนต์ใช้อะไรไม่ได้เลยยกเว้นว่าการนั้นจะบอกว่าใช้ได้ทุก flag อะนะไปดูกันเลย เราจะมาเริ่มจาก buddy ของเรากันก่อนครับผมซึ่ง buddy ของเราก็คือจอมมังกรมารแห่งแสงทมิฬอาซีดากะอีฟมาเป็น buddy ของเรานั่นเองครับเป็น monster size 3เขามี call cost นำ monster บนสนามเรา1ใบลง drop zone และจ่าย2 gauge เมื่อจบการต่อสู้ของการที่การที่โจมตี หากไม่มี monster อยู่ในสนามคู่แข่งเราจะทิ้ง gauge คู่แข่งไม่เกิน 2ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบแล้วก็ยิง life คู่แข่ง2หน่วยนั่นเองครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มต้น attack phase ของเรา ถ้าเรา transform เป็นการ์ดที่มีข้อกาเองอยู่ในชื่อการ์ดครับเราสามารถ call การ์ดนี้เนี่ยจาก drop zone เราได้ครับโดยที่ไม่ต้องจ่าย call cost เลยนั่นเองครับอาซิดากาอีฟเนี่ยมี move แล้วก็ triple attack นั่นเองถือว่าเป็นตัวที่แรงนะครับถ้าคู่แข่งไม่มีสนามอะเนาะต่อไปจะเป็น buddy ของเรากันนะครับซึ่งแน่นอนว่า buddy เราก็ต้องเป็นอาซีดากาอีฟอยู่แล้วซึ่งนี้เราใส่ไปเลย4ใบเต็มๆแน่นๆไปเลยนะครับผมใครมีหลูก็ยัดหลูเข้าไปเลย monster ต่อไปคือเทพมังกรมารกำแห่งแสงทมิฬกาเอ็นอีฟมันชื่อว่าอะไรเทพมังกรมารกำ มารกรรมมารกรรมแห่งแสงโอเคกาเอ็นอีฟนะครับผมเป็น monster size 10นะครับผมการนี้เนี่ยจะการนี้จะเข้าสู่สนามเมื่อ flag เราเป็นดราก้อนไดเท่านั้นนะครับผม การนี้บนสนามจะไม่ถูกทำลายไม่ออกจากสนามแล้วก็ไม่โดนยกเลิกความสามารถจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งเมื่อ transform เป็นการนี้ครับเราจะได้จั่ว2ใบและคู่แข่งเขาจะไม่สามารถจั่วการ์ดด้วยความสามารถการ์ดคู่แข่งได้ใน turn ถัดไปของคู่แข่งครับผม ซึ่งใบนี้เนี่ยถือว่าโคตรจะเก่งเลยครับผม ก็แต่ว่าถ้าเทียบกับใบที่บอกว่าห้ามจั่วร่างแรกถ้าเอาตามด้านภาษีผมว่าภาษีร่างอีฟมันจะดีกว่าแต่ว่าถ้าอีกร่างหนึ่งที่เป็นร่างเข้าสนามมาห้ามจั่วเลยมันจะเหมาะกับพวก deck เจอ deck แบบ ยังไงอะเจอ Chaos อะไรเงี้ยมันจะเหมาะมากเลยนะครับผมไซส์ของ monster ครับตัวใบที่มีคำว่าอาซีดากาในชื่อการครับจะกลายเป็นอาจจะลดลง3นั่นเองครับแล้วก็เมื่อการนี้ทำการโจมตีด้วยไม่ลิงการนี้เขาจะทำการตีเลือกคู่แข่งครับแล้วก็ตี monster ทุกใบในสนามคู่แข่งด้วยนั่นเองครับมี triple attack แล้วก็ transform จ่าย3 gauge นั่นเองครับผม monster size 3มาต่อไปคือสัญลักษณ์แห่งการชำระบาปอาซีดากาไดวาซิสใส่ไป3ใบ monster size 3เขา call cost คือนำ monster บนสนาม2ใบระดับ zone และจ่าย3 gauge เมื่อการนี้ถูกทำลายสำเร็จครับเราจะได้จั่ว1ใบจากนั้นถ้า flag เราเป็นดราก้อนสวายครับนำดราก้อนไดไม่เกิน1ใบจากมือหรือว่ากองการ์ดเราครับวางทับ flag ของเราและสับกองการ์ดและเราจะได้ฮิว5เลือดเลยนั่นเองครับไดวาซิสเนี่ยจะมี penetrate แล้วก็ triple attack นะครับผมหลักๆจะเอามาแค่8 flag กันเนาะร่างนี้และ monster size 3ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือ Time General ทูโบคัสใส่ไป 1 ใบจะใส่มากกว่านี้ได้หรือเปล่าผมไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่า ban list ใหม่เราเป็นยังไง แต่ว่าผมใส่ไปแค่ใบเดียวก็พอเนาะมี Counter Act ครับสามารถทิ้งการ์ดได้จากมือครับถ้าทิ้งเราจะได้ฮิว3เลือด แล้วก็มี Counter Act เลือกการ์ดภาษาคู่แข่งหนึ่งใบครับสามารถทำลาย monster บนสนามเรา แล้วก็นำการ์ดนี้เข้าจาก drop zone กลับไปเรียงไว้ใต้กอง ถ้าทำเขาทำลายการ์ดที่เลือกนั้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นใบที่เก่งอีกแล้วนะครับผมมาใส่ใบเดียวก็พอจริงๆถ้ามีมากกว่านี้แบบไม่ติด ban list แล้วก็ใส่เพิ่มก็ได้ครับแล้วแต่ทุกคนจะสะดวกเลยเนาะต่อไปจะเป็น monster size 2ครับซึ่งผมจะใส่วงวานแห่งมังกรมา Reset Black Scale เข้าสนามครับไม่มีอะไรมากครับนำการ์ดที่มีข้อกาเอหรือดราก้อนไดจาก deck ครับไม่เกิน1ใบขึ้นมือจากนั้นสับกองการ์ดถ้าเอาขึ้นมือก็โดนยิง2เลือดนั่นเองนะจ๊ะ monster size 2ใบต่อไปก็คือ Time Soldier สปิก้าเป็น Time Dragon นั่นเองใส่ได้นะใบเนี้ยเราสามารถ call Time Soldier สปิก้าครับได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น เมื่อการ์ดนี้เข้าสนามครับเปิด top deck 3ใบเอา1ใบขึ้นมือส่วนที่เหลือทิ้งลง drop ครับแต่ถ้าหากในเกมนี้เนี่ยเรา reversal flag ไปแล้ว 2 ครั้งหรือมากกว่า เราจะนำการ์ดที่เหลือเข้า gauge แทนนั่นเองนะครับ ซึ่งซาบิก้ามี move ด้วยนะ ซึ่งเราเป็นดราก้อนสวายเราคงไม่ reversal ดราก้อนสวายเนาะ monster size 2ใบต่อไปก็คืออัศวินมังกรพิซาโลใส่ใบเดียวพอครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีความสามารถ act ครับ Bloody History นะครับผมเราสามารถ rest การ์ดใบนี้เพื่อจั่วหนึ่งใบได้ครับ แล้วก็เราสามารถใช้ Bloody Tristy ได้เพียงหนึ่งครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับก็ง่ายๆ แค่ลงมา rest จั่วเท่านั้นเองฮะ monster size 2ใบต่อไปก็คือเอ้ยไม่ใช่ใบต่อไปเป็นใบสุดท้ายของกองการ์ดเราแล้วครับซึ่งก็คือองค์วานแห่งมังกรมันเรดอสครับใส่ใบเดียวก็พอแล้วเขาแต่ครับหากแฝงเราเป็นดราก้อนสวายหรือดราก้อนไดสามารถทิ้งการ์ดนี้จากมือครับถ้าทิ้งเขาจะจบ turn นี้การ์ดทุกใบสาเราที่เป็นดราก้อนหรือมังกรในคุณลักษณะไม่โดนทำลายไม่โดนยกแล้วก็ไม่โดนใบนั่นเองนะจ๊ะก็ใส่ทิ้งไว้หนึ่งใบครับซึ่งส่วนใหญ่ผมปล่อยให้ตัวของไกอีมันตายอยู่แล้วแหละเนาะถ้าไม่ติดไอ้ไกอะไรตัวของอาซีรากาอีตายอยู่แล้วแต่ว่าใบนี้ก็ถือว่าเอามากันเหนียวได้เหมือนกันเนาะถ้าแบบเราต้องการจะปิดเกมจริงๆอะนะต่อไปจะเป็น monster size หนึ่งกันแล้ว ซึ่งผมจะใส่ใบนี้แน่นอน วงวานแห่งมังกรมารโบรวาราก้าสี่ใบใบนี้อยู่คู่กับดากอนสวายดากอนอาอะไรก็ตามอยู่คู่กันนะอย่างยาวนานนะครับผมมันบอกว่าหากภาษาเรามี monster อาซีดากาอยู่ครับไซส์นี้จะกลายเป็นไซส์หนึ่งเนาะแล้วก็มี Counter Act ครับเราสามารถทำลาย monster ที่มีข้ออาซีดากาในชื่อการ์ดครับที่มีไซส์3ภาษาเราได้หนึ่งใบครับแล้วนำการ์ดนี้จากมือหรือว่าสนามเนี่ยลง drop zone ครับเพื่อที่เราจะได้จั่ว2ใบได้เองเป็นใบที่โคตรเก่งเลยนั่นเองครับผมใส่ไปเลย4ใบเต็มที่5ใบนี้ monster size หนึ่งใบต่อไปก็คือมังกรทมิฬแห่งความกลัวสกาเลตใส่3ใบใบนี้ จริงๆ คนปกติเขาจ่ายกัน2ใบแต่ผมใส่3ไปแล้วมีเยอะใส่เยอะนะครับมีน้อยใส่น้อยนะฮะมี Counter Act ครับนำการ์ดที่จากบนสนามครับหรือว่ามือลง drop zone แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ครับถ้าจ่ายยกเลิกความสามารถของทั้งหมดครับของ monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่ง จากนั้นครับนำการ์ดนี้กลับไปในไว้ใต้กอยขอโทษครับนำการ์ดนั้นกลับไปในไว้ใต้กองคู่แข่ง และถ้าแฝงของเราเนี่ยเป็นดราก้อนไอสวายหรือว่าไดเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบด้วยนั่นเองนะครับซึ่งความสามารถนี้ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับแต่มันไม่ได้ติดชื่อนะแล้วก็ใช้มาได้อีกนั่นเอง monster size หนึ่งใบต่อไปก็คือวงวานแห่งมังกรมารเดทักเตอร์วากัสใส่สามใบ ว่านำก้อนมาเดนเทอร์วากัสครับ call ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn เท่านั้นนะครับเข้าสนามเข้าชาร์จ2 gauge ไอ้ชาร์จ1 gauge ครับจากนั้นเราถ้า flag เราเป็นดราก้อนสวายเราจั่ว1ครับแต่ว่าถ้าเป็นดราก้อนดาเราจั่ว2แทนนั่นเองง่ายมากเลยใบนี้ monster size 1ใบต่อไปที่เมื่อก่อนใส่เยอะมากแต่นี้ใส่แค่2ใบซึ่งก็คือวงวานแห่งมังกรมารบราดิออนครับผมง่ายมากครับเทคใบนี้เมื่อเข้าสนามครับโม่กองเรา3ใบแล้วก็เราสามารถนำ monster กี่ใบก็ได้ครับที่ลง drop zone จากความสามารถนี้เนี่ยแปะ gauge ได้เลยเองนะครับผมง่ายมากเลยต่อไปเป็น monster size 0กันแล้วซึ่งผมจะใส่ร่างแยกแห่งมังกรมารอบิสเกตยัดไป4ใบใครบอกใส่2หรือ3อะไรไม่รู้ผมยัด4ใบเลยเพราะว่าผมหาอาซิดไม่เจอนะครับผม เมื่อการที่เขาสั่งเขาเราสามารถทิ้งมือ1ใบครับผมเพื่อที่เราจะได้ชาร์จ gauge เขาและหาสโลนไม่เกิน1ใบครับหรือว่า monster size 3ครับหรือสูงกว่าที่มีเขาอาซีทาการในชื่อการไม่เกิน1ใบจากกองการ์เราขึ้นมือได้เองครับจากนั้นสับกองการ์นั่นเองครับง่ายมากเลยเป็นนิสัยเป็น4ครับ monster size 0ใบต่อไปคือวงวานแห่งมังกรมันฟิวเจอร์อีเตอร์4ใบนะครับผมเมื่อการได้เข้าสนามเลือก monster ครับจาก drop zone เราไม่เกิน1ใบที่มีไซส์3หรือสูงกว่าที่เป็นมังกรหรือว่า dragon ในคุณลักษณะนะครับเราสามารถทำลาย monster ใบอื่นในสนามเรา1ใบเพื่อที่นำการนั้นครับขึ้นมือเราจะได้ชาร์จ heal ด้วยนั่นเองนะครับผม monster นั้นที่ผมหมายถึงคือ monster ที่เราเลือก รอตอนแรกนะครับจาก drop เราอะเนาะ monster size 0ใบต่อไปคือวงวานแห่งมังกรมารเดทรัคเตอร์รีบัดดี้ใส่4ใบเทคง่ายอีกแล้วเข้าสนามครับถ้า flag เราเป็นสวายหรือว่าดรายครับจ่าย1เลือดครับชาร์จ2 gauge จั่ว1ใบเห็นไหมไม่ติด turn ละครั้งด้วย call 4ใบก็ตามนั่นเลยครับ8 gauge จั่ว4 monster size 0ใบต่อไปคือวงวานแห่งมังกรมารกิลท่ากิลท่าอะไรกิลท่าก็ได้ใส่ไป1ใบใส่ไป3ใบมีแอคครับสามารถนำการ์ดที่มีคำว่ากาเอ็นหรือว่าดราก้อนไดครับในชื่อการ์ดจาก drop zone เราขึ้นมือได้นั่นเองนะครับผม1ใบนะแล้วก็ความสามารถนี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งแต่ไม่ติดชื่อถ้าลงอีกตัวนึงก็กดได้เนาะแล้วก็มี counter act ในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่งหาก flag ของเราเป็นดราก้อนสวายหรือว่าดราก้อนดรายสามารถนำการ์ดนี้จาก drop zone เก็บไว้ไว้ใต้กองและจ่าย1 gauge ถ้าทำครับผมเราจะยกเลิกการโจมตีและ heal 2เลือดนั่นเองครับผมใส่3ใบพอแล้ว monster size 0ใบต่อไปคือวงวานแห่งมังกรมารเดสทรัคเตอร์ใส่ไป2ใบจริงๆใบเนี้ยใส่3ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่แย่เหมือนกันเนาะแต่ว่าเดลิสนี่ผมขอเลือกใส่2ใบเนาะมีความสามารถครับอย่าง Final Laser ครับใช้ความสามารถนี้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn ได้ ใช้ความสามารถนี้ได้ในระหว่าง turn ของเราเท่านั้นครับเมื่อการได้เข้าสนามหาก flag เป็นดราก้อนสวายเราสามารถจ่าย2เลือดครับถ้าจ่ายเราจั่ว2ใบแล้วก็เราสามารถใช้ครับ Final Laser เนี่ย Final Laser ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผม monster size 0ใบสุดท้ายของกองการ์ดเราก็คือวงวานแห่งมังกรมารอบิชิลดราก้อนใส่ไป2ใบครับมี counter act ครับเราสามารถทิ้งการ์ดนี้จากบนมือเราครับในระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่งถ้า drop zone ของเราครับมีการ์ดที่มีโวเนี่ยต่างกัน3โวหรือมากกว่าครับแล้วก็ถ้าเราทำเนี่ยเราจะยกเลิกการโจมตีและหากครับบนสนามเราหรือว่า drop zone เราเนี่ยมีการ์ดที่มีชื่อว่าอาซีดาการในชื่อการ์ดอยู่เราจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วยนั่นเองนะครับผมต่อไปครับเจอเวทมนต์ที่ใส่ได้เฉพาะ flag ดราก้อนโวฮีโร่โวดราก้อนไดแล้วก็ดราก้อนสวายเท่านั้นครับซึ่งเป็นเวทมนต์ไปเดียวในกองการ์ดเราซึ่งก็คือบัดดี้แกรนดิสนั่นเองครับผมมี cast cost ครับเลือกคุณลักษณะหนึ่งอย่างครับบนสนามเราแล้วก็จ่าย1 gauge เพื่อเคาน์เตอร์ครับเปิด top deck 5ใบนำการ์ดที่มีคุณลักษณะที่เลือกไว้ครับ ที่เหมือนกับ cast cost ของการ์ดใบนี้เนี่ยไม่เกิน1ใบครับขึ้นมือแล้วก็ที่เหลือกลับไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดนะครับบัดดี้แกรนดี้ใช้ได้เพียง1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับผมและการ์ดสุดท้ายของกองการ์ดเราคือ Dragon Dry Eve ใส่ไป2ใบซึ่งไม่ต่างจากใบแรกเท่าไหร่แต่ว่าใบนี้จะช่วยกันเหนียวให้กับชีวิตเราได้เยอะเลยครับผมก็คือเราไม่สามารถใช้การ์ดนี้ครับเป็น flag เริ่มต้นได้แล้วก็หาก flag เริ่มต้นของเราเป็นดราก้อนสวายเนี่ยเราจะสามารถใส่การ์ดนี้ในกองได้นะครับผมเราสามารถใช้ monster ที่มีข้อมังกรครับหรือว่าดราก้อนในคุณลักษณะได้เกมละครั้งครับหาก life เรากลายเป็นศูนย์วางทับการ์ดนี้ครับทับดราก้อนสวายของเราจนกว่าอาจจะเริ่มต้น turn ถัดไปของคู่แข่งเนี่ยการ์ดบนสนามเราทุกใบจะไม่โดนทำลายไม่ออกจากสนามแล้วก็ไม่โดน rest แล้วก็เราจะไม่สามารถแพ้เกมนี้ได้นั่นเองนะครับถือว่าเป็นการที่ออกมาการตายได้ดีมากเลยครับสำหรับในกรณีที่เราไม่สามารถเปิด drive ได้ในตอน turn แรกของเรานะครับซึ่งก็ถ้าไม่ขึ้นเราก็มีโอกาสโดนตีตายนะครับผมก็สูงค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวเชียวเนาะก็จบไปแล้วสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้สำหรับ list นี้นะถ้าผู้คนคิดเห็นกันยังไงบ้างก็สามารถปรับปรุงก็สามารถปรับ list หรือว่าปรับเทคปรับได้ไม่ใช่ปรับ tech ปรับ deck กันได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับผมก็ deck นี้ค่อนข้างเอามาเล่น safe สักนิดหนึ่งเพราะว่าตอนที่ผมเล่นสวายมาผม test deck หลายรอบมาแล้วมือผมค่อนข้างจะ bug นะครับผมก็เลยค่อนข้างใส่บางใบที่มันเป็นใบ search ที่แบบ search เฉพาะตัวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับเอามาแก้ไขในจุดนี้เนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแต่มันจะไม่จบเราต้องไป test list กันก่อนแล้วก็ดู list ด้วยนะไม่มีอะไรแล้วจับไปไปดูกันเลยไปดูกันเลยไปต่อไปจะเป็นการ test list กันแล้วถ้าพร้อมแล้วก็ Raise the Flag Dragon Swine ไม่ได้คืออาซีดาฮากาอีฟนะครับผมมาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับจั่ว4ใบ1 2 3 4โอ้โห เอาอีกแล้ว ผมไม่เคยเชื่อใจการจั่วของ deck ดราก้อนสวายเลยเข้า turn draw โอ้โห ยากแล้วผมยากแล้วเอาตัวไกเอ็นอีแปด gauge แล้วกัน draw โอเค ขอครับลงเป็นตัวของ reset back scale เพื่อทำการ search ครับหากาเอ็นขึ้นมือแล้วกัน search หากาเอ็นขึ้นมืออะไรติดกันไม่ใน deck เราอะ ไม่ติดนะอย่าติดก็พอฮะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ deck ติดกันก็พอใจแล้วแล้วก็สับกองการ์ดครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้เรียกว่า sleeve ลื่นเกินนะขอไปสับสับสับแล้วก็เจ็บ2เลือดครับเหลือเลือด18หน่วยโอ้มีเลือดให้จ่ายเป็นล้านครับไม่ต้องกลัวเลยเรื่องเลือดเนี่ยแล้วก็ลงเป็นบราดิออนเข้าสนามครับโม่3ใบแล้วก็เอา monster กี่ใบก็ได้ครับที่ต้องการลง drop หรือว่าเอ้ยขอโทษฮะแนะนำ monster กี่ใบก็ได้ลง drop ด้วยความสามารถนี้ลง gauge โอเคก็คือโม่3แล้วก็ monster กี่ใบก็ได้เนี่ยที่ตก drop จากความสามารถนี้8 gauge ก็เอาบทนี้แหละฮะ8 gauge ทั้งหมดเลยฟรึบ3ใบ จากนั้น จ่าย1 gauge ขอร่ายเป็นตัวของ Buddy Grandis ครับเลือกเป็นเผ่าเทพนะครับผมจะเปิด5หาเทพ1 2 3 4 5มาแล้วหยิบครับผมเป็นตัวของอาซีดากาซิสนั่นเองครับผมถือที่เหลือก็ กลับไปเรียงไว้ใต้กองอ่ะเฮ้ยกลับไปเรียงไว้ใต้กองขออภัยด้วย ท่านผู้ชมขออภัยกลับไปเรียงไว้ใต้กองอ่ะขึ้นมือมาแล้วก็ call เลยเป็นตัวที่3หลังจากนี้ถ้าเราโดน อะไรนะถ้าเราโดนแล้วทีก็นิ่งครับก็ปล่อยเป็นชาสตากรรมไปแต่ก็อ่ะก็ยืนอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไรแล้วก็แต่ว่าถ้าไม่โดนฮะก็ลงเข้าเป็นตัวของอีเตอร์ครับผมทำการกินซิดครับผมเพื่อจะเราจะได้เดี๋ยวต้องเลือกก่อนต้องเลือก monster จะ drop ผมไม่เกิน1ใบที่มีไซส์3หรือสูงกว่าแล้วก็เป็นเผ่ามังกรหรือ dragon ครับผมเลือกเป็นกาเอ็นอีฟนะฮะขึ้นมือไม่ใช่เลือกก่อนจากนั้นทำลายครับ monster ตัวนี้ปึ้งเพื่อที่ผมจะได้ชาร์จ1 gauge ครับ heal 1เลือดแล้วก็หยิบการนั้นจาก drop ขึ้นมือนั่นเองครับ ก็จะเป็นเลือดกลับมาเป็น19หน่วยแล้วก็ skill ครับของซิสเขาบอกว่าถ้ามันโดนทำลายสำเร็จครับผมจะได้จั่วการ์ด1ใบหลังจากนั้นเราทำการแปะ flag ครับ Dragon Dry จาก deck นะครับผมซึ่งการนี้มันนับเป็น Dragon Dry นะ Dragon Dry อีฟเราจะได้ฮิว5เลือดก็จะกลายเป็นเลือด24หน่วยแปะลงไปเลย เก่งเก่งละเก่งละทีนี้จ่าย3 gauge ครับ transform เป็นกาเอ็น อีฟนะครับผมเมื่อการนี้ครับ transform ผมจะได้จั่ว2ใบครับและคู่แข่งจะไม่สามารถจั่วการ์ดด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ครับจะจบ turn ถัดไปของคู่แข่งนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลยทีเดียวเชียวตอนนี้เรามี24หน่วยจ่ายสัก2เลือดจะเป็นอะไรไปครับ call เป็น Reset Black Scale ครับเพื่อ search อีกรอบ search กาเอ็นครับตอนนี้ต้องการรีดทรัพยากรออกมาจากกองก่อนพวกตัวที่แบบไม่ควร ยังไงอ่ะมันไม่ควรตกเกรดหรือว่าอยู่ในกองน้ำเพราะเราอยากจั่วได้การ์ดไปอื่นมาใช้อ่ะเนาะก็มาสห้ามือ <laughs> มือมันเก่งเลยโอเคเราเริ่ม attack phase ครับ skill ครับของกาเอ็น ไม่ใช่สิของอาซีดากาอีฟในหลุมครับผมบอกว่าถ้าเราครับ transform เป็นกาเอ็นอยู่ครับเมื่อเริ่มต้น attack phase ผมจะสามารถ call การ์ดนี้เข้าจากหลุมลงมาได้โดยที่ไม่ต้องจ่าย call cost นั่นเองครับผม call ลงมา buddy gift ครับเป็นเลือดเท่าไหร่22 23หน่วยครับทีนี้ด้วย skill ครับของกาเอ็นอีฟเนี่ยบอกว่าจะทำให้ไซส์ของอาซีดากาทุกใบสนามลดลง3ก็เท่ากับว่าตัวนี้จะเหลือไซส์0เนาะก็ตีไปเลยครับถ้าเป็น turn แรกก็ตีครับเปิดไป2 cri ครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตีนะครับมันบอกว่าถ้าคู่แข่งไม่มี monster ในสนามเราจะทิ้ง gauge คู่แข่งไม่เกิน2ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2แล้วก็ยิงไล่คู่แข่ง2หน่วยเขาก็ก็เหมือน4 cri อ่ะแล้วก็ตัด2 gauge ยิงอ่ะแล้วก็ตัด2 gauge ทำลายไม่เกิน2ทั้ง2อย่างเลยก็ผ่านนะทีนี้คู่แข่งก็จะประสบการณ์ปัญหาที่ว่าจั่วจากความสามารถไม่ได้พวกที่เน้นจั่วยกตัวอย่างเช่นพวกไลเทหรือว่าเป็น deck อะไรนะไลเทเคออสอะไรพวกนี้ที่มันแบบเน้นจั่วจั่วจั่วขึ้นมาเอาทรัพยากรขึ้นมือเนี่ยจะจั่วไม่ได้นั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าขัดขาขัดแข้งได้ค่อนข้างจะดีนะฮะก็เอาเลยครับ turn คู่แข่งก็เล่นไปสมมติลง monster มาตีได้เราก็ move มา ยืนที่12,000ครับทำอะไรไหมสมมติเคลียร์ได้ตีมาครับผมทิ้งเป็น Abyss Shield จากมือบอกว่า ระหว่างการโจมตีใน turn ของคู่แข่งครับถ้า drop zone เรามีโว3โวหรือมากกว่า นั่นหนึ่งอันนี้ Star Darkness อะ Danger อันนี้ก็3แล้วอ่ะผมจะได้ยกเลิกการโจมตีครับแล้วก็ถ้าผมมีอาซีทากาอยู่ใน drop zone หรือว่าในสนามจะได้จั่วหนึ่งใบด้วยจั่วอีฟมาทำไมตีครับอ่ะก็ใช้เหมือนเดิมครับอาร์บิชิวจั่วอีกก็ถ้าสมมุติว่าเป็น deck ที่ตีแรงก็รับมาครับแต่ก็ถ้าถึงชีวิตก็ตายแล้วครับ <laughs> แต่ถ้าไม่ถึงชีวิตเข้า turn draw charge ครับเป็นอีฟเข้าไปเลยครับ and draw ครับผม call ครับเป็นตัวของเดทักเตอร์คาวากัสใบนี้เข้าสนาม charge gauge ครับแล้วก็จั่วหนึ่งใบแต่ว่าถ้า flag เป็นสวายจั่วหนึ่ง flag ไม่ได้จั่วสองครับจั่วสองหนึ่งสองจ่ายหนึ่งเลือดหรือเลือด ถ้านับโดนตีด้วยไหมถ้านับจากการโดนตีด้วยตีสักประมาณ15หน่วยผมจ่ายหนึ่งเลือดเหลือ14ชาร์จ2 gauge จั่วการ์ดหนึ่งใบครับปุ่ม ใช้เข้าจากมือทูโบคัส heal 3เลือดเป็นเลือดเท่าไหร่เรามี15เรา14 14 heal 3เป็น17 17หน่วย call จากมือ บราดิออนโอ้ยกระจายโม่3ครับ1 2 3 8 gauge ทั้งหมดเลยไปให้หมดปรืบ จ่าย3 gauge ครับ transform เป็นไกอีฟอีกรอบหนึ่งเพื่อที่เราจะเอา text ครับ transform จั่ว2ครับแล้วก็คู่แข่งห้ามจั่วจากความสามารถอีก1ครั้งนั่นเองนะครับ call ตัวของอีเตอร์ครับอีเตอร์กินตัวของบราดิออนครับเพื่อทำการหยิบตัวของทูบคัสขึ้นมือครับแล้วก็ชาร์จ heal เนาะ14 17ครับ17 18หลังจากนั้นทิ้งจากมือครับ heal อีก3เลือดครับเป็นเลือด21หน่วยเห็นไหมเลือดเราเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางของเราอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับผมก็เข้าสู่ Attack Phase กระโดดครับตัวของ อีฟลงมาทีนี้ถ้ามีตัวนึงจะเก่งกว่านี้มากแบบไปยืนซ้ายขวาเนาะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเหมือนเดิมเขาตี3รอบก็ตัด gauge ทำลายบอร์ดเหมือนเดิมหรือว่าถ้าคู่แข่งมีบอร์ดเยอะๆอยู่ก็เอาตัวของไกนี้เนี่ยตีได้ครับเพราะว่ามันตอนมันตีโดยไม่ลิงเนี่ยคู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งสิการนี้จะโจมตีคู่แข่งครับแล้วก็ monster ทุกใบของคู่แข่งแทนนะครับตี3รอบป้าป้าป้าบอร์ดหมดแล้วเอานี่ตีตัด gauge ยิงเลือดแล้วก็ยิงตัด gauge ยิงเลือดทำลายบอร์ดไปโป้งโป้งโป้งอันนี้ก็ตีจบครับผม มาต่อครับทีนี้เข้า turn ของคู่แข่งแล้ว คู่แข่งก็จั่วจากความสามารถไม่ได้ครับก็ถ้าไม่ได้สายจั่วจากจั่วเฉยๆก็อาจเล่นลำบากนะครับก็ move มาเนาะก็มีอะไรครับตีมาครับใช้เดทักเตอร์ไม่ใช่เดทักโบวาลาก้ากินทิ้งเป้าหายครับจั่ว2 1 2ทีนี้เรามีตัวของ สกาเลนในมือจ่าย gauge ครับเลือก monster 1ใบในสนามเลือกการ์ด1ใบในสนามคู่แข่งครับผมแล้วก็เอานี้ลง drop zone บอกว่าผมจะยกเลิกความขอโทษครับขอโทษเอาใหม่ผมบอกว่านำการนี้จากบนสนามหรือมือลง drop zone แล้วจ่าย1 gauge ถ้าจ่ายยกเลิกความสามารถทั้งหมดของ monster 1ใบในสนามคู่แข่งครับแล้วก็เตะเอาเข้าใต้กองถ้า flag เราเป็นสวายหรือว่า ถ้า flag เราเป็นไอสวายหรือว่าดรายเราจะได้จั่ว1ใบด้วยนะครับผมจั่ว1ใบความสามารถที่ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับผมแต่ว่า มันไม่ได้ติดชื่อนะครับก็คือถ้ามี1ใบในมือก็หมายความว่าไง ใช้อีกใบครับจ่าย gauge ทำเหมือนเดิมครับจั่ว เรียบร้อย ก็กันเตะบอร์ดได้บอร์ดคู่แข่งก็จะเหลือค่อนข้างน้อยนะครับก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เล่นต่ออีกสักรอบนะเรามี drop ด้วยเรามีตัวนี้สามารถจ่าย gauge เอาตัวเองกลับเข้าใต้กองเพื่อยกเลิกการโจมตีได้เนาะก็มีกี่ใบ ใบเดียวอ่ะไม่เป็นไรใบเดียวจ่าย gauge โอเคอีฟลงแล้วกลับใต้กองฮิว2เลือดครับผมก็เป็นเลือดทั้งหมด เยอะเลยนะฮะเอาเป็นว่าเยอะไม่นับเลือดแล้วฮะเข้า turn เรา draw charge and draw เราจะไม่ใช้ตัวนี้แล้วมันจะเปลืองกองเกินลงนี่ฮะเข้าสนาม charge gauge จั่ว2ครับ1 2อะไรอีก ไม่เอาอะไรอีกละจ่าย3 gauge transform เป็นกายอีกรอบจั่ว2ใบ1 2ดีผมขอทำการ call ตัวนี้เข้าสนาม จ่าย1เลือดครับชาร์จ2 gauge จั่ว1ใบจั่วได้นี่สวยงามครับจั่วได้นี่ยังไงต่อ call ลงมาครับกด X skill ครับหยิบตัวของไกเอ็นอีฟครับจากหลุมขึ้นมืออันนี้เรา transform ไปแล้วเนาะก็ช่างมาเถอะแต่ถ้าเรายังไม่ได้ transform ก็ดีแล้วครับหยิบมันขึ้นมาหยิบมันขึ้นมาค่อนข้างจะดีเลยหยิบมันขึ้นมาใช้ซะนะครับก็ต่อไปทำการเล่นอะไรดี เอ๋เราก็มีแต่ตัวเปิด3ไม่เนี่ยเนาะก็ใช้ทั้งหมดนะฮะก็เล่นก็ได้ไหม โอ้ยเฮ้ยเล่นก็ตายดิเล่นกองเหลือ4ใบดูกองด้วยไม่งั้นตายนะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่ม attack phase นะครับ skill ของ อีฟในหลุมทำงานนะครับมีกี่ใบ1 2มีแค่2ใบเสียดายอยากมี3ใบมันอยู่ในนี้หมดเลยเหรอถ้ามี3ใบมันจะดีกว่านี้มากอ่ะก็ไม่เป็นไร2ตัวตุ่มตุ่ม ตีไป1 2 3 1 2 3 1 2 3ก็ตัด gauge ตัดของใช้ครับแล้วก็จบ turn เท่า5 6 7 8 9ทิ้ง1ปุ่ม turn คู่แข่งก็จั่วความสามารถไม่ได้เหมือนเดิมครับคุณจะทำไงกับผม move มา ตีมาเป้าหายครับจั่ว2ฟรึบ ปุ่มไงต่อตีมาจ่าย gauge ยกเลิกครับเอาตัวเองกลับไปเลยไว้ใต้กล่อง heal 2เลือดนะฟรึบมีอะไรอีกจะ สั่งกดเทคจากหลุมใช้ครับตัวของอยู่ไหน อยู่ไหน หายไปไหน กด skill ของทรีคูโบคัส นำการนี้ครับเลือกการสนามคู่แข่งเอาการนี้ครับทำลาย monster 1ใบ3เราเอาการนี้ครับใน drop zone กับเลเวลใต้กองทำลายการที่เลือกฟลุปตรูม เหมือนเดิมเข้าสู่ รูปเดิมเอาใหม่อีกรอบ draw แปะไปเลย and draw ลงนี่ปุ๊บใช้ skill หยิบเลย หยิบเป็น กายเอ็นขึ้นมือนะฮะซึ่งมันจะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละครับหลังช่วงท้ายของ deck สวายมันก็จะวนอยู่ที่หยิบกายเอ็น กูดูกองดีๆ สมมุติตอนนี้เราเล่นอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ ไม่เป็นไรครับตอนนี้คู่แข่งก็เสียทรัพยากรไปกับเราค่อนข้างเยอะถ้าเราจะมาจ่าย3 gauge เพื่อจะลงนี่กองก็หมดนะฮะก็มา attack phase ครับลงครับ2ตัว เรามี3ก็ลง3ได้นะแต่ว่าถ้ามี2ก็ลง2อ่ะแต่ว่าถ้าเราต้องเอามาใช้การ์ดเคลียร์เพื่อตอนนี้มันไม่ทันแล้วไงมันสายไปแล้วถ้ามันมี3ตัวท้ายๆก็ไม่โอเคเนาะลงมา2ตัวครับทำเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีอะไรเปลี่ยน แล้วไงต่อจบ turn ทิ้งมือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทิ้ง1ทิ้ง2ไม่ทิ้งไปเลยเนี่ยทิ้ง2ฟึบ เปลี่ยงอ่ะ มีอะไรครับไม่มีครับ move มากลางครับ ตาย แล้วไงต่อขึ้น skill ตัวนี้จากหลุมจ่าย gauge ตัวเองกลับใต้ยกเลิกการโจมตีฮิว2เลือด แล้วก็อยู่อย่างนี้เป็นชาตินะถ้าคู่แข่งตีเราไม่ตาย แต่ถ้าตายก็ตายนะผมบอกไว้ก่อนโอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับดราก้อนสวายไม่มีอะไรเลย เล่นง่ายเล่นเก่งเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ของเสริมที่มาใหม่อย่างดราก้อนไดอีฟเนี่ยผมก็ยังมองว่า ยังไงเราก็เล่นสายรีบเปิดอยู่แล้วเนาะก็คือใบนี้ความคือมันเอามากันตาย turn แรกใครจะมาตีเรา20หน่วยทะลุจริงไหมแต่ก็ใส่มาได้ครับเป็นใบที่ค่อนข้างจะดี เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราแบบไม่สามารถแบบว่าขึ้นเป็นตัวของไม่สามารถเร่งเปิด Dragon Drive ได้อะแล้วก็แต่ว่าเราถือนี่ในมือ ยังไงส่วนใหญ่เราก็ตายใน turn ที่turn คู่แข่งอยู่แล้ว เราก็สามารถแปะนี่ได้เพื่อเป็นอมตะเนาะเพื่อที่ให้ลูกใบในสามเรากันทำลายกันออกกัน rest ก็เราก็สามารถปิดใน turn นั้นได้ถ้าเรา เฟี้ยวมากพอเราก็สามารถปิดได้ในเองนะครับผมก็ไม่มีแล้วครับสำหรับ Dragon Swine ให้ไว้ที่ B บวกถึง A บวกโอเคถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ได้ครับผมไม่มีอะไรแล้วครับบ๊ายบายอ่ะก็จบไปแล้วครับสำหรับการระเบิด deck กับนกอ่างในคลิปนี้นะครับ deck นี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-52 ใบ ทุกคนสามารถเปลี่ยน decklist หรือว่าปรับเปลี่ยนได้ตามความใจชอบเลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยจะเน้นใส่พวกไอ้สองตัวนี้เยอะนิดนึงครับเพราะว่าปัญหามันคืออะไรครับผมชอบจั่วหาตัวนี้ไม่เจอนั่นแหละครับทุกคนปรับเปลี่ยน deck ตามความถนัดแล้วก็เล่นไม่ให้ตัวเอง bug ตายก็พอนะครับสำหรับ deck นี้แล้วก็สวายถือว่าเป็น deck ที่โอเคเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากจะเล่นเอาสนุกเล่นเอาเท่นะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่าในระดับการแข่งขัน ผมก็ยังจะมองว่า deck นี้มันมีที่ดีกว่า deck นี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าใครอยากลองเอาไปแข่งก็ได้นะ ผมจะรอคุณแชมป์แชมป์เมื่อไหร่ทักมาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ต่อไปเป็น Shadow Dragon เราดูกันได้เลย deck นั้นไม่มีอะไรแค่ไหนเฉย